สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็เส้นทางบ้านเรานะคะ ทุกคนสวยงามไหมคะ ข้างทางก็จะมีต้นทองอุไรนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขาค่ะทุกคน สวยงามไหมคะ ดูนะคะทุกคน ให้ชมบรรยากาศที่บ้านเรานะคะ อันนี้คือบ้านน้องปูนั่นเองนะคะ อยู่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เราจะมาขึ้นรถทัวร์นะคะ นั่งรถทัวร์กลับบ้านค่ะ เอ้ยกลับกรุงเทพค่ะ เมื่อเราทำธุระเสร็จแล้ว น้องปูก็ต้องลงมากรุงเทพเพื่อทำงานต่อค่ะทุกคน ทุกคนมีหน้าที่เนาะ ก็เก็บบรรยากาศความสวยงาม มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้างหน้าก็จะเป็นวิวภูเขานะคะทุกคน วิวภูเขานะคะ บ้านน้องปูจะเป็นภูเขานะคะ เพราะว่าแถวบ้านน้องปูมันจะติดกับฝั่งประเทศกัมพูชานะคะ จะมีแต่ภูเขานะคะทุกคน จะมีแต่ภูเขา สวยงามค่ะทุกคน บ้านน้องปูจะสวยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะเห็นภูเขาฝั่งภูเขานู่นก็จะเป็นเขาพระวิหารนะคะ ทุกคนเขาพระวิหาร อันนี้ก็จะเป็นทาง เก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆค่ะอันนี้น้องปูกำลังกลับกรุงเทพนะคะ ถ้าน้องปูยังไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าน้องปูติดธุระที่บ้านนะคะ ที่จังหวัดอุบลนะคะ อาจจะไปช้านะคะทุกคน รอน้องปูด้วยนะคะ บรรยากาศตอนเย็นก็ประมาณนี้ ยังไม่เย็นมากนะคะทุกคน ยังไม่เย็นมากนะ ประมาณ5 โมงกว่าๆค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อตั๋วกันนะคะทุกคน ไปซื้อตั๋วรถกันค่ะ อันนี้ก็เป็นตั๋วรถของน้องปูนะคะ อันนี้ก็ตั๋วที่น้องปูซื้อไว้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ที่กรุงเทพนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน น้องปูก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ